สวัสดีครับเพื่อน
โอ โอ พี แซด ชูล่า Channel นะครับ
ๆ มาพบกับผมใน ROMC นะครับ วันนี้ก็มาด่วนๆกันเลยกับการอัปเดต patch ของ ROMC นะครับเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟ closed beta แต่ที่ผมจะเน้นวันนี้ก็คือตัวของ closed beta นะครับ ซึ่งมันจะดูอนาคตได้ว่าการ์ดอะไรอ่ะมันจะเข้ามานะครับ ก็ที่ผมดูแล้วก็รายชื่อตามอัปเดตนี่นะครับ ก็จะมีการ์ดที่สามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยจะมีชื่อหนึ่งที่เราสะดุดกันเลยก็คือ อันนี้นะครับ Witch of Calamity นะครับ อันเนี้ยมันก็คือการ์ดบอสต่างโลกที่เป็นการ์ดที่เหลืออยู่ของเซตต่างโลกที่เป็นพวกบาทนะครับ แล้วก็ล่าสุดเป็นการ์ด senior นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะเป็นการ์ดของ wizard นะครับ ความสามารถของการ์ดใบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะครับ
ความสามารถของการ์ดใบนี้นะครับ ก็จะทำให้ wizard สาย critical ก็จะแรงขึ้นอีกนะครับ ก็หลายสายที่เป็นเวทมนต์คีนะครับ ก็จะแรงขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาไทยให้ดูนะครับ โดยจะเพิ่ม luck ยี่สิบ นะครับ โอกาสติด critical นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ความเสียหาย critical อีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยทุกๆ หก luck นะครับ จะเพิ่ม critical damage อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นคีทางเวทนะครับ แต่ความสามารถนี้เขียนว่าไม่สามารถซ้อนทับกันได้นะครับ แสดงว่าเราใส่ สอง ข้าง จะมีผลข้างเดียวนะครับสำหรับทุก luck หก นะ เพื่อนๆที่เป็นสายเวทสาย critical เวทนะครับ ก็ย่อยการ์ดเตรียมการ์ดรอไว้ได้เลยนะครับ โดยเกมน่าจะอัปเดตประมาณปลายเดือนกันยานะครับ เดือนหน้าเป็นเวลาปกติของเอ่อการ์ดต่างโลกนะครับ
อ่าแล้วต่อมานะครับ พอการ์ดตัวเนี้ยมันเป็นตัวประดับใช่ไหมเอ่อส่วนมากที่มาแล้วอ่ะการ์ดส่วนไหนหีบก็จะมาส่วนนั้นนะครับ ซึ่งหีบที่จะมาเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องเป็นหีบของส่วนประดับนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆแบบกะว่าจะขายเองอ่ะมันก็มีประดับหลายอย่างเลยนะครับ ที่ขายออกอ่ะทั้งไฟนินจาชิโนบินะครับดูลาฮานโอลีนนะครับ มีหลาย ๆ อันเลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนแบบใจร้อนนะครับ จะให้ตัวเด็กดึงนะครับ ก็เตรียมออฟแมวตัวของธนาทอสส่วนประดับไว้นะครับ ส่วนประดับที่ผมแนะนำนะครับ ตอนนี้ที่เป็นตัวเต็งนะ ก็จะมีบัตรไอรอนบอลนะครับอ่าตัวนี้สองล้านเก้านะครับ ก็เจาะรูอ่าตีบวกกันไป หรือว่าจะไม่ตีบวกก็ earn ไปได้เลยประมาณ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ ตัวนี้แล้วก็ Evil Secret นะครับ ถุงแดงของเราเนี่ย ก็จะแพงอยู่นะครับ ก็สามล้านสามนะครับ ตัวเนี้ยก็จะ earn ได้ สามสิบสาม ล้าน ก็จะแพงกว่าเอ่อไอรอนบอลอยู่ สี่ ล้านนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวของอ่า Morphing Ring นะครับ ตัวนี้ สาม ล้าน ก็ใน สาม ตัวเนี้ย ถ้าเกิดจะเจาะรูจริงๆ ผมก็แนะนำให้เป็น Evil Secret นะครับสำหรับคนที่มีตัวไก่นะ ส่วนคนที่ไม่มีนะครับ ก็จะขายเป็นประดับได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เออเนี่ย เออโอลินโกฟอ่าตัวของ Fairy Immortal ก็ก็ยังขายได้อยู่นะครับ แต่ที่ผมแนะนำแบบที่มีราคาเลยก็จะเป็นโอลินโกฟแล้วก็ ตัวของ เอ่อแหวนนินจาชิโนบินะครับ แล้วก็ Eye of Dullahan นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันมัน ขายกันได้เรื่อยๆอยู่แล้วครับ เพราะว่า นักเวทแล้วก็สายต่างๆเนี่ยก็จะใช้ประดับพวกนี้กันเยอะนะครับ โดยอันต่อมาก็จะมีการ์ดที่ สามารถจะ ตีบวกได้นะครับ ก็ ที่เห็นเลยอ่ะก็จะเป็นการ์ดประดับซะเยอะนะ ก็จะมีตัวของ อ่า โอซิริสการ์ดนะครับ ตัวนี้ก็จะตีบวกขึ้นมาได้ ซึ่ง ยังไม่ทราบนะว่าเป็นยังไง ก็ถ้าเพื่อนๆมีโอซิริสแล้วคิดว่าจะใช้อยู่ก็ อย่าเพิ่งย่อยนะครับ แล้วก็ตัวของวาเคลี่นี่ตัวนี้จะเป็นของสาย critical นะครับ สาย เอ เอ เนี่ย น่าจะตีบวกขึ้นไปได้อีก อืม คราวนี้ต้องมาดูว่าจะเพิ่มอะไรก็จะทำให้บิวของ เอ เอ นะ แรงขึ้นไปอีกครับ แล้วก็จะมีการของ อ่า บาโฟเมตการ์ดนะครับ ซึ่งเป็น ของสาย เอ เอ อีกแล้ว อ่า ตัวนี้ ก็คือสาย Auto Attack นะครับ ก็จะได้รับ buff การตีบวกก็ patch นี้แหละครับ ก็ตอนนี้วันนี้ก็มาอัปเดตกันสั้นๆนะครับ คลิป ไม่ยาวนะ แล้ว เดี๋ยวผมจะมา ทดสอบอะไรอีกคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งผมทำคลิปเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอตัดต่ออีกหน่อยหนึ่งก็จะมาปล่อยเทคนิคการหาเงินให้เพื่อนๆนะครับ ผมจะพยายามแชร์การหาเงิน แล้วก็ส่วนเพื่อนๆที่เป็น ชาวชูล่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตของสวมใส่นะครับ เร็วๆนี้ครับ ตอนนี้กำลังจะคลอดคลิปออกมาแล้วก็ผมช่วงนี้ผม ติดงานหน่อยนะครับ ก็จะ ยังไม่ค่อยว่างนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์ จะถามอะไรนะครับ ก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ผมก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบขอบคุณมากครับ